ผมเจอเข้มครั้งแรกนี่คือเข้มเขาไม่ค่อยคุยเขาจะมีความแอคที่เป็นดาราอยู่ครับ
ผมเป็นคนเปิดใจให้คนยากเพราะผมเป็นคนแบบรักใครผมให้ร้อย
อะไรเนี่ยไม่ได้ร้อยอะไรเนี่ย
หมายถึงเปอร์เซ็นต์ไปโดดน้ำสักรอบไป
อาหารอะไรแนะนำจัดมาเลย
พร้อมยังแปะนี่มาเลยนะ
พูดเป็นเล่นดีดนิ้วไม่มาเดี๋ยวคุณโดน <laughs> แล้วไม่มา
เป็นไงครับอร่อยไหมอ่ะแบ่งให้ก่อนเลยปกติกินเขากินกันอย่างนี้แหละอ่ะกินไป
เหมือนโยนให้หมากิน <laughs> ชิ้นนี้อร่อยชิ้นนี้อร่อยอ่ะชิมดู
ยังไง
ชิ้นนี้อร่อย
เดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราสนิทกัน เราไม่ต้องแสดงออกขนาดนี้ก็ได้ สำหรับตัวเข้มอ่ะก็จะดูเชิงว่ายูโรเป็นคนยังไงข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไง
กว่าได้คบกันเป็นปีหนึ่งอะ